ไหนๆก็ไหนๆละเดี๋ยวจะหมุนให้ดูพอดีคันนี้เป็นรถเดิมเดิมๆเลยนะ แล้วก็เขายังพอมีกำลังอัดอยู่บ้างนะหมุนแล้วดีดเลยปึ๊กปึ๊กเลย เดี๋ยวจะหมุนให้ดูว่าแล้วมันไปอยู่ตำแหน่งไหน ไอ้พวกแคมเวลามันปิดแล้วรถมีกำลังอัดอะไรอย่างเงี้ยนะ ดูจากเพจตัวหน้าเอานะดูจากเพจตัวหน้าก็ บวกไปคูณ2อย่างเช่นสมมุติว่า45ถ้าเราใส่แผ่นเพจไอ้กลมๆใหญ่ๆตรงจานไฟ ถ้า45มันก็จะเป็น90นะแล้วก็คูณ2ไป เวลาเราหมุนรอบนึงใช่ไหม หมุนรอบนึงเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเราหมุนจากอัดสุด เป็น overlap นะหมุนจากอัดสุดปุ๊บข้างบนใช่ไหมมันจะมาเป็นตีลังกากลับมาเป็น overlap แต่ที่จานไฟที่แผ่นเพจเนี่ยถ้าเป็นแผ่น360องศามันจะ1รอบพอดีเลย นะอันนี้มันจะแค่ครึ่งรอบใช่ไหมที่แผ่นเพจแคม แผ่นเพจแคมได้ครึ่งรอบแต่แผ่นเพจองศาที่จานไฟจะเป็น1รอบพอดี เราก็ไปคูณ2เอา อันนี้ก็จะเป็น หมุนเพจเดี๋ยวกลับกล้องก่อน นี่ขีด mark ไว้ให้ละสะท้อนนิดหน่อย นะ เนี่ยหมุนปึ๊กเนี่ยดีดเลยดู นะมีกำลังอัดนะ มีกำลังอัดอยู่ที่ประมาณนี้นะ ดูเลยมันดีดกลับด้วยนะ เนี่ยมันจะอยู่ตำแหน่งเนี้ยเนี่ยน้อยกว่า45เองถ้า45มันต้องอยู่ตรงนี้ ถ้า45นี่เรากะกันด้วยสายตาเลยนะเอาแบบบ้านๆเลยชาวบ้านเลย นะ เนี่ยครึ่งหนึ่ง เห็นนะ เห็นนะ เนี่ยน้อยกว่า45แต่แคมมาเวลาเราใส่ปุ๊บอะแคมแต่งมันจะอยู่อย่างนี้ นะอันนี้มันดีดกลับเลยนะ ดูเด็มีกำลังแสดงว่าแหวนเหมือนเขาก็ยังดีอยู่นะ ดูนะ นะ อันนี้คือรถลูกเล็กนะรถลูกเล็กเนี่ยอย่างเงี้ยได้แน่นๆเนี่ยได้มีกำลังดีนะเพราะรถลูกสูบมันเล็กมันไม่เป็นไรแต่พอเรายิ่งทำรถลูกสูบยิ่งโตขึ้นกำลังอัดมันต้องน้อยลงนะ ไม่ใช่ว่าไปทำกำลังอัดแบบรถลูกเล็กอย่างงี้แม่งก็ไม่ได้นะแม่งระเบิดเลยนะ การเกินมันกินก้านหมดเพราะว่าซีซีมันก็เยอะแล้วลูกสูบมันก็ใหญ่แล้วน้ำหนักลูกสูบมันก็เยอะโอ้โหทีนี้แรงกดมันไปกดอยู่กับก้านอยู่กับอะไรหมดนะเครื่องก็ยิ่งร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะ ดูเด็กเดี๋ยวหมุนฝั่งไอเสียมั่งดูเดี๋ยวโอ้แน่นปึ๊กเลย นี่แคมเคิมเดิมหมดเลยนะนี่หมุนฝั่งไอเสีย ไอเสียอยู่ตรงไหนเดี๋ยวครึ่งหนึ่งเดี๋ยวก่อนนะครึ่งหนึ่งนะอยู่อย่างงี้ นี่เรากะกันแบบภูมิปัญญาชาวบ้านไปเลยไม่มีเครื่องมือ นะ เนี่ยสมมุติคนไม่มีเครื่องมือก็ทำอย่างเงี้ย เนี่ยไอเสียมันจะปิดมันจะเปิดต้องอยู่มานี่นะมันจะน้อยกว่านิดนึงเห็นนะ เนี่ยเราต้องสังเกตพวกรถเดิมพวกนี้ก่อน เสร็จปุ๊บพอเวลาเราไป modify เนี่ยเราจะได้ มีจุดจับสังเกตว่าพอเวลาเราแต่งแล้วมันเป็นยังไงแคมมันองศามันสูงไปเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ย พอแคมสูงสูงมากๆมันต้องลากรอบเยอะจริงไหม อะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีจุดสังเกตมันจะได้ไล่รถถูก